TopMent Thailand สวัสดีค่ะ เมืองไทยไม่ได้เหมาะสำหรับทุกคน อดีตนักบินเก็บกระเป๋ากลับอเมริกา หลังอยู่ไทยได้แค่1 ปี 8 เดือน ด้วยเหตุผลนานับประการ เมืองไทยได้กลายเป็นดินแดนในฝันที่ชาวต่างชาติวัยเกษียณจากทั่วโลก ต่างอยากพากันมาใช้ช่วงบั้นปลายของชีวิตอยู่ที่นี่ แต่เมืองไทยก็ไม่ได้เหมาะสำหรับทุกคน บางคนอาจจะมีความสุขเฉพาะการมาเที่ยวชั่วครั้งชั่วคราวเท่านั้น แต่พอมาอยู่นานๆ หรือตั้งใจมาอยู่แบบถาวรแล้ว สิ่งต่างๆ ก็ไม่ได้เป็นไปอย่างที่คิด ทุกอย่างไม่ได้สวยหรูเหมือนตอนที่มาเที่ยว จนทำให้พวกเขาเหล่านั้นต้องตัดสินใจเก็บกระเป๋าย้ายออกจากเมืองไทยเพื่อไปอยู่ในประเทศใหม่ หรือกลับไปตั้งหลักใหม่ที่บ้านเกิดของตัวเองก็มี อย่างเช่นในคลิปต้นเรื่องของคลิปนี้ คุณไบรอันเจ้าของ YouTube ช่อง Greeny Travel ได้ไปสัมภาษณ์หนุ่มใหญ่ชาวอเมริกันคนหนึ่งที่มาอยู่เมืองไทย และกำลังจะบินกลับไปตั้งหลักใหม่ที่อเมริกา เพราะได้นั่งคิดนอนคิดแล้วว่า เมืองไทยน่าจะไม่เหมาะกับตัวเอง คุณไบรอันได้โพสต์คลิปนี้เอาไว้ในช่อง YouTube ของเขา ตั้งแต่วันที่ 18 ธันวาคมที่ผ่านมา และจนถึงตอนแชททำคลิปนี้ ก็มีการรับชมจากทั่วโลกไปแล้วมากกว่า 160,000 วิว คุณไบรอันเจ้าของช่องได้เกริ่นก่อนที่จะไปคุยกับอดีตนักบินคนนี้ว่า คุณสกอตคือหนึ่งในชาวต่างชาติที่ย้ายมาอยู่เมืองไทยด้วยความคาดหวังที่สูงมาก เขาคือคนที่ยอมลาออกจากการเป็นนักบิน และขายทุกอย่างที่มีในสหรัฐอเมริกา เพื่อย้ายมาอยู่เมืองไทย แต่ตอนนี้เขากำลังจะย้ายกลับไปที่อเมริกา และอย่างที่ใครๆก็รู้ว่า ประเทศไทยเป็นประเทศที่สวยงาม แต่ว่าประเทศไทยก็ไม่ได้เหมาะสำหรับทุกคน บางคนมาอยู่แล้วมีปัญหา และไม่สามารถปรับตัวให้เข้ากับเมืองไทยได้ เพราะว่าชีวิตจริงมันไม่ได้มีแค่ชายหาด แสงแดด และดอกไม้ที่สวยงามเสมอไป คุณสกอตบอกว่าเขาย้ายมาอยู่ที่เมืองไทยได้1 ปี 8 เดือน และกำลังจะออกเดินทางกลับอเมริกาในวันรุ่งขึ้น วันนี้คือวันที่เขากำลังขนข้าวของออกจากบ้านที่พัทยา และเขาก็ได้เล่าความเป็นมาต่างๆเกี่ยวกับเรื่องทั้งหมดเอาไว้ว่า เขาเป็นนักบินมา 30 กว่าปีแล้ว และเริ่มรู้สึกเบื่อกับการใช้ชีวิตเป็นนักบิน เขาจึงตัดสินใจว่าเขาต้องการการเปลี่ยนแปลงบางสิ่งบางอย่างในชีวิต เขาอยากหนีจากความวุ่นวาย และมันก็ได้กลายมาเป็นเหตุผลที่ทำให้เขาย้ายมาอยู่ที่เมืองไทย คุณสกอตบอกว่าก่อนหน้านี้เขาเคยมาเมืองไทยหลายครั้งแล้ว ซึ่งในตอนนั้นเขารู้สึกว่าเขาชอบเมืองไทยมาก และเขาก็ไม่เคยเสียใจเลยที่ตัดสินใจย้ายมาอยู่ที่เมืองไทย แต่ตอนนี้เขารู้ว่าเมืองไทยไม่ใช่คำตอบระยะยาวสำหรับเขา และอุปสรรคทางภาษาก็เป็นหนึ่งในปัญหาที่มีผลกระทบต่อการใช้ชีวิตในเมืองไทยของเขามาก บางครั้งเขาต้องโทรหาแฟนสาวของเขาเพื่อคุยเล่น เพราะว่าเขาไม่สามารถสื่อสารกับใครได้เลย ในพัทยามีคนที่พูดภาษาอังกฤษได้ค่อนข้างเยอะ แต่อย่างวันนี้คนขับรถที่มาขนของให้เขาพูดภาษาอังกฤษกับเขาไม่ได้เลย บางครั้งเขาต้องการพูดคุย ต้องการสื่อสารกับใครสักคน แต่เขาทำไม่ได้ ซึ่งเขาก็รู้ว่ามันไม่ใช่ความผิดของคนที่นี่ แต่มันเป็นความผิดของเขาเองที่เขาพูดภาษาไทยไม่ได้ แต่สรุปแล้วก็คือ ภาษาเป็นปัญหาสำหรับเขา หลังจากนั้นคุณสกอตก็ได้พูดถึงสาเหตุที่ทำให้เขาตัดสินใจกลับอเมริกา ซึ่งแอดจับประเด็นที่เขาพูดเอาไว้ได้ 2-3 ข้อคือ ข้อแรก เมืองไทยอากาศร้อน คุณสกอตบอกว่าตลอด 12 ปีที่ผ่านมา เขามาเที่ยวที่เมืองไทย 5 ครั้ง ซึ่งในตอนนั้นเขายังอายุไม่มาก และไม่อ้วนเท่าไหร่ เขาจึงไม่ได้ใส่ใจกับเรื่องอากาศร้อนมากนัก แต่ตอนนี้บางครั้งเขาถึงกับต้องร้องลั่นบ้าน และอยู่แต่ในบ้านไม่ออกไปไหนเลย เพราะว่าอากาศข้างนอกร้อนเกินไปสำหรับเขา ข้อที่ 2 เรื่องของการจราจรและการขับขี่ในเมืองไทย คนจำนวนมากไม่รักษากฎจราจร รวมถึงรถก็ติดมากๆอีกด้วย จนดูเหมือนว่าวินัยในการขับขี่ของคนไทยนั้น น่าจะไม่ถูกใจอดีตนักบินคนนี้สักเท่าไหร่ ข้อที่ 3 เรื่องภาษีที่ซ้ำซ้อน ถ้าแอดเข้าใจไม่ผิด เขาบอกว่าเขาเคยเสียภาษีตอนทำงานเป็นนักบินแล้ว แล้วในเมื่อเขาจะนำเงินเก็บของเขามาใช้ที่เมืองไทย ทำไมเขายังต้องมาเสียภาษีที่เมืองไทยอีก เขาคิดว่าจุดนี้มันไม่ค่อยแฟร์สำหรับเขา และสำหรับประเด็นนี้ คุณไบรอันก็ได้ถกเถียงกับคุณสกอตด้วยว่า จริงๆแล้วมันไม่ใช่แบบนี้นะ เท่าที่เขารู้ และเท่าที่เขาอยู่เมืองไทยมา เขาก็เอาเงินมาใช้ได้ตามปกติ กดเงินจากตู้ ATM ได้ตามปกติ เรื่องนี้ถ้าแอดแปลผิดไปแอดต้องขออภัยไว้ตรงนี้เลยนะคะ เพราะว่าคุณสกอตพูดได้วกวนมาก และถ้าได้ดูจากคลิปต้นฉบับ และจากหลายๆคอมเมนต์ในคลิปนี้ หลายๆคนอาจจะสรุปได้ว่า สาเหตุจริงๆที่ทำให้เขาต้องกลับอเมริกาน่าจะเป็นเพราะว่า ตอนนี้เงินเก็บที่เขามีน่าจะเหลือน้อยเต็มทีแล้ว เขาก็เลยต้องกลับไปทำงานหาเงินใหม่อีกครั้ง เพราะเขาบอกด้วยว่าเขาจะกลับไปเป็นนักบินอีกสัก 2-3 ปี แล้วค่อยเกษียณตัวเองเป็นรอบที่2 แต่มีอยู่ช่วงหนึ่งคุณสกอตได้บอกว่า สิ่งที่เขาชอบจริงๆเกี่ยวกับเมืองไทยก็คือ เรื่องของคน คนไทยยินดีต้อนรับทุกคนอย่างเปิดเผย และมันก็เป็นหนึ่งในสิ่งที่เขาต้องการมากๆ แต่ไม่ว่าเขาจะชอบคนไทยมากมายขนาดไหน วันนี้เขาก็ได้ตัดสินใจบินกลับอเมริกาไปเรียบร้อยแล้ว และสำหรับเพื่อนๆที่อยากรับชมคลิปต้นฉบับ แอดได้แปะลิงก์ต้นฉบับในรายละเอียดแล้วนะคะ และเช่นเคย แอดก็ได้รวบรวมความคิดเห็นจากคลิปนี้มาเล่าสู่กันฟังแล้ว ไปรับชมรับฟังกันได้เลยค่ะ ความคิดเห็นแรกนะคะ เมืองไทยไม่ใช่สถานที่ที่ง่ายเหมือนกับที่อื่นๆ วิธีที่ปลอดภัยและดีที่สุดก่อนเริ่มแผนการใหญ่ในการจะย้ายไปอยู่ต่างประเทศแบบถาวรก็คือ การไปที่นั่นและเช่าบ้านอยู่ที่นั่นสัก 3-4 ปี เพื่อเรียนรู้ทั้งข้อดีและข้อเสียของที่นั่นก่อนตัดสินใจอย่างจริงจัง สิ่งที่สำคัญที่สุดคือ คุณสามารถปรับตัวให้เข้ากับวัฒนธรรมและประเพณีท้องถิ่นของประเทศนั้นๆได้อย่างรวดเร็วหรือไม่ คุณต้องทดสอบให้ดีก่อน ก่อนที่คุณจะกระโจนเข้าใส่อย่างเต็มตัว ความคิดเห็นต่อมานะคะ ผมไม่มีปัญหากับการขับรถในเมืองไทยนะ และผมก็ชอบอากาศร้อนของเมืองไทยด้วย ส่วนเรื่องอุปสรรคทางภาษานั้น ผมต้องขอโทษด้วยนะ ที่ผมจะต้องพูดว่า มันเป็นปัญหาของคุณเอง เพราะการเรียนภาษาไทยไม่ได้ยากเกินไป ความคิดเห็นต่อมานะคะ ผมไม่เชื่อว่าสิ่งที่เขาพูดมา คือสาเหตุหลักที่ทำให้เขาต้องจากเมืองไทยไป เพราะเขาบอกว่าเขาเคยมาเมืองไทยหลายครั้งแล้ว ซึ่งนั่นน่าจะทำให้เขาเคยเห็นและเจอกับปัญหาเหล่านี้มาบ้างแล้ว และเขาคิดว่าเขารับได้ เขาถึงมาอยู่เมืองไทย แต่ผมเชื่อว่าตอนนี้เขาจากไป เพราะเขาไม่มีเงิน และต้องกลับไปทำงานมากกว่า ความคิดเห็นต่อมานะคะ ใช่แล้ว เมืองไทยไม่ได้เหมาะสำหรับทุกคนอย่างแน่นอน หากคุณสามารถปรับตัวให้เข้ากับสไตล์ไทยได้ ทุกอย่างก็จะง่ายขึ้น สำหรับผม เมืองไทยมีข้อดีมากกว่าข้อเสียเยอะมากมาย ผู้คนก็ดี อากาศก็ดี ถึงจะร้อนมากๆ แต่คุณก็เลือกออกจากบ้านหลัง 5 โมงเย็นได้ โดยรวมแล้ว ผมคิดว่าเมืองไทยเป็นตัวเลือกที่ดีมากสำหรับการอยู่อาศัยในระยะยาว ความคิดเห็นต่อมานะคะ เรื่องของเขามันแปลกๆอยู่นะ เขาบอกว่าเขาซื้อรถยนต์และรถจักรยานยนต์ใหม่ เขาเช่าบ้านหลังใหญ่ที่สุดในพัทยา ซึ่งมันก็เป็นการบ่งบอกว่าเขาวางแผนการใช้ชีวิตไม่ดีเลย ความคิดเห็นต่อมานะคะ พ่อของฉันไปเกษียณอยู่ที่เมืองไทยเป็นเวลา 15 ปี และตลอด 15 ปี เขามักจะบ่นเกี่ยวกับเรื่องของการจราจร และเรื่องอื่นๆในเมืองไทยอยู่เสมอ หลังจากนั้นเขาก็กลับมาที่อเมริกา และหลังจากที่ผ่านไปได้อีก 3 เดือน เขาก็บ่นเรื่องราคาของสิ่งต่างๆในอเมริกา รวมถึงสภาพการจราจร และค่าครองชีพอื่นๆ แล้วเขาก็เริ่มวางแผนเพื่อบินกลับไปที่เมืองไทยอีกแล้ว การย้ายไปเมืองไทยนั้นง่าย แต่การย้ายกลับมาอยู่ที่อเมริกาหลังจากนั้นมันยากกว่าเยอะเลย และมันก็เป็นเรื่องที่ฉันเห็นได้บ่อยมากขึ้นอีกด้วย ความคิดเห็นต่อมานะคะ ผมมาจากฟลอริดา และตอนนี้ผมก็อยู่ที่พัทยาเหมือนกัน ผมยอมรับว่าที่นี่อากาศร้อนมาก แถมผมก็ไม่ชินกับการจราจรของที่นี่ด้วย ที่หัวหินอากาศเย็นสบายกว่ามาก และบรรยากาศโดยรวมก็ดูผ่อนคลายกว่าที่พัทยามาก รถก็ติดน้อยกว่า และผมคิดว่าตอนที่ผมเกษียณ ผมจะไปอยู่ที่หัวหิน หรือไม่ก็ย้ายไปอยู่ที่ฟิลิปปินส์โน่นเลย ความคิดเห็นต่อมานะคะ ความสุขอยู่ที่ใจ ไม่ใช่สถานที่ วัตถุ ความสัมพันธ์ หรือสิ่งอื่นใดในโลกนี้ที่ทำให้เรามีความสุขได้นาน ชีวิตก็เป็นเพียงวงล้อแห่งความคับข้องใจและความทุกข์เท่านั้น ความคิดเห็นต่อมานะคะ เขาก็เหมือนกับชาวต่างชาติทั่วไป ที่เต็มไปด้วยความมั่นใจในตัวเอง และคิดว่าตัวเองฉลาดกว่าคนอื่น แต่เขาทำผิดพลาดในทุกเรื่องเท่าที่คุณจะคิดออก มันก็เลยไม่แปลกที่ต้องจบแบบนี้ ความคิดเห็นต่อมานะคะ เหตุผลโดยรวมที่เขาออกจากเมืองไทยไปก็คือ เขาจะกลับไปทำงาน เพราะเขามีหนี้ด้านอสังหาริมทรัพย์ ทุกสิ่งทุกอย่างที่เขากล่าวถึงนั้น เป็นเพียงเศษเล็กเศษน้อยที่เขาสามารถแก้ไขได้อย่างง่ายดายทั้งนั้น ชาวต่างชาติส่วนใหญ่ที่ต้องเดินทางออกจากเมืองไทยไป มักจะมีเหตุผลอยู่ 2 ข้อคือ 1. ปัญหาด้านสุขภาพ และ 2. ปัญหาทางการเงิน ความคิดเห็นต่อมานะคะ การย้ายไปอยู่ต่างประเทศแบบถาวร ถือว่าเป็นก้าวที่สำคัญในชีวิตและไม่ใช่เรื่องง่ายเลย ฉันคิดเสมอว่าทางเลือกที่ดีที่สุดสำหรับฉันคือ การไปประเทศไทย 3-4 ครั้งต่อปี แต่ประเด็นก็คือ ฉันจะต้องมีกระเป๋าเงินที่ใหญ่มาก และจะต้องมีเวลาว่างอย่างมากมายเพื่อที่จะทำแบบนั้นได้ ซึ่งฉันไม่มีเลยสักอย่าง ความคิดเห็นต่อมานะคะ 9 ปีที่แล้ว ผมก็นั่งคิดอยู่เหมือนกันว่า ผมจะไปอยู่ที่ไหนดี ซึ่งในตอนนั้นผมยกเมืองไทยขึ้นมาพิจารณาอย่างจริงจังด้วย แต่สถานการณ์เรื่องของวีซ่าทำให้ที่นั่นไม่ใช่ตัวเลือกที่ดีสักเท่าไหร่ ดังนั้นผมจึงตัดสินใจเลือกมาอยู่ที่ฟิลิปปินส์แทน ที่นี่อากาศร้อนชื้นตลอดทั้งปี และการจราจรก็แย่มาก แต่ข้อได้เปรียบที่ดูจะยิ่งใหญ่ที่สุดของที่นี่ก็คือ คนส่วนใหญ่พูดภาษาอังกฤษได้ ตอนนี้ผมคุ้นเคยกับอากาศร้อนแล้ว และผมก็ขับรถช้าลง เพราะผมบอกกับตัวเองว่า ผมเกษียณแล้ว ผมไม่รีบ และก็เช่นเดียวกับที่ประเทศไทย เพราะว่าที่นี่ ผมเองก็รู้จักหลายคนมากที่ขายทรัพย์สินทั้งหมดของพวกเขา เพื่อย้ายออกจากฟิลิปปินส์และกลับไปยังบ้านเกิดของตัวเอง ความคิดเห็นต่อมานะคะ คุณไม่ผิดนะ แต่ผมแค่อยากจะถามว่า คุณใช้ชีวิตอยู่เมืองไทยตั้งนาน และทำไมภาษายังคงเป็นปัญหาสำหรับคุณอยู่ ผมคิดว่ามันจะดีกว่ามาก ถ้าคุณคิดที่จะไปเรียนรู้ภาษาไทยทันทีที่คุณตัดสินใจย้ายไปอยู่ที่เมืองไทย ตอนที่ผมย้ายมาอยู่เมืองไทย ผมไปโรงเรียนสอนภาษาทันที หลังจากอาศัยอยู่ที่นั่นได้แค่เดือนกว่าๆ ผมก็สามารถพูดบทสนทนาง่ายๆได้แล้ว เช่น สั่งอาหารเป็นภาษาไทย สั่งอาหารจากเมนูภาษาไทย อ่านภาษาไทย และเขียนภาษาไทยได้ เวลาผมพูดกับคนไทย ผมจะไม่ค่อยพูดภาษาอังกฤษกับพวกเขา ผมคิดว่าคุณสร้างความเสียหายให้กับตัวเองเพราะคุณไม่เรียนภาษาของพวกเขา ผมไม่ได้บอกว่าคุณห่วยหรือไม่ได้เรื่องนะ แต่ผมแค่ตกใจกับจำนวนชาวต่างชาติที่ไม่พยายามจะเรียนรู้ภาษาไทย ความคิดเห็นต่อมานะคะ ผมไปเมืองไทยแค่ในฐานะของนักท่องเที่ยวเท่านั้น และผมก็โชคดีมากที่มีเงินบำนาญ2ทาง ทำให้ผมไม่ต้องกังวลเรื่องของการเงิน อย่างไรก็ตาม ผมอาศัยอยู่ในโดมินิกันเป็นเวลา 7 ปี และอาศัยอยู่ในฟิลิปปินส์อีก 4 ปี ทั้งสองที่นั้นก็มีปัญหาที่คล้ายๆกันมากกับที่คุณกำลังเจออยู่ ความคิดเห็นต่อมานะคะ คนอเมริกันส่วนใหญ่ที่ผมรู้จักก็อาศัยอยู่ในต่างประเทศทั้งนั้น ไม่ว่าจะเป็นประเทศไทย ฟิลิปปินส์ หรือที่อื่นๆ แต่พวกเขาทั้งหมดจะกลับมาที่สหรัฐอเมริกาเป็นครั้งคราวด้วยเหตุผลบางประการ พวกเขาไม่เคยย้ายออกจากสหรัฐอเมริกาอย่างถาวร ซึ่งถ้าเอาจริงๆแล้ว เราแค่ใช้เวลาในช่วงวันหยุดยาวออกไปเที่ยวตามที่ต่างๆก็ได้เหมือนกัน นอกจากนี้ พวกเขาก็ยังพูดด้วยว่าการรักษาพยาบาลในประเทศไทยนั้นดีมาก แต่ทุกคนจะกลับมาที่อเมริกา หากว่าพวกเขามีปัญหาทางการแพทย์ที่สำคัญ ความคิดเห็นต่อมานะคะ ขอให้คุณโชคดีในการกลับมาอยู่ที่สหรัฐอเมริกานะ ส่วนตัวผมเอง ผมตั้งใจว่าจะย้ายไปอยู่ที่เมืองไทยในอีก 5 ปีข้างหน้า ผมเคยใช้เวลา 1 เดือนท่องเที่ยวอยู่ในภาคอีสานของไทย ผมสนุกกับการขับรถเที่ยวไปเรื่อยๆ และมีบางช่วงเวลาที่ทำให้ผมต้องอ้าปากค้าง ผมไม่สนุกกับชีวิตกรุงเทพมากนัก และจะไม่ขับรถไปที่นั่นอย่างแน่นอน ความคิดเห็นต่อมานะคะ ปัญหาที่ใหญ่ที่สุดอย่างหนึ่งที่ผมเคยเจอในเมืองไทยก็คือ เรื่องของการสื่อสาร ถึงแม้ว่าทุกวันนี้จะมีแอปแปลภาษาให้คุณใช้ แต่อัตราการรู้หนังสือของคนไทยยังมีไม่มากนัก มีคนไทยประมาณครึ่งหนึ่งเท่านั้น ที่สามารถอ่านภาษาของตัวเองได้ ดังนั้นการสื่อสารยังคงเป็นปัญหาใหญ่สำหรับที่นี่ ความคิดเห็นต่อมานะคะ ฉันขอสรุปเรื่องนี้สั้นๆนะ เขากำลังเก็บกระเป๋ากลับบ้าน เพราะว่าเมืองไทยไม่ได้เป็นไปตามที่เขาคาดหวังเอาไว้ และเขากำลังจะพาเจ้าหญิงพัทยากลับเท็กซัสไปพร้อมๆกับเขาด้วย ความคิดเห็นต่อมานะคะ ผมอยู่ที่หาดจอมเทียนมา 4 เดือนแล้ว และผมก็เรียนภาษาไทยมาได้สักพักหนึ่งแล้วด้วย ผมรู้สึกว่าผมชอบเมืองไทยนะ แต่ผมยังไม่พร้อมที่จะมาเกษียณอยู่ที่นี่ ความคิดเห็นสุดท้ายนะคะ ผมเคยอาศัยอยู่ที่เมืองไทยเป็นเวลา 11 ปี และได้ตัดสินใจย้ายกลับมายังบ้านเกิดอีกครั้ง ซึ่งผมคิดว่ามันเป็นสิ่งที่ดีที่สุดสำหรับผม เมืองไทยเป็นสถานที่ที่น่าไปเยี่ยมชมในช่วงวันหยุดมากๆ แต่การไปอาศัยอยู่ที่นั่นแบบถาวร มันแตกต่างไปจากเดิมอย่างสิ้นเชิง จบแล้วนะคะสำหรับคลิปนี้ และถ้าหากในคลิปนี้มีการบรรยายที่ผิดพลาด อ่านออกเสียงผิด หรือมีข้อมูลที่ผิดพลาด อาจต้องขออภัยมาณที่นี้ด้วยนะคะ ซึ่งเพื่อนๆสามารถคอมเมนต์บอกข้อมูลเพิ่มเติม หรือเพื่อแก้ไขข้อมูลที่ถูกต้อง หรือบอกวิธีการอ่านออกเสียงที่ถูกต้องได้เลยค่ะ และพบกับเรื่องราวดีๆได้ใหม่ในคลิปต่อไปนะคะ สวัสดีค่ะ